สวัสดีค่ะ กิจกรรมมาแล้วนะคะ ก็คือกิจกรรมทายผลป๊อกเด้งนั่นเองก็คือเหมียวอาจจะเล่นเกมป๊อกเด้งให้ทุกคนอ่ะทายว่าเหมียวอ่ะจะเล่นได้หรือเสียใครทายถูกรับไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ โดยต้องเป็นสมาชิกกับ แอล เอส เอ็ม Bet สามหกเก้า นะคะ พิมพ์คำตอบได้หรือเสียพร้อม user ลงในคอมเมนต์นะคะ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หมดเขตรับรางวัลวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ค่ะ วันนี้เหมียวก็จะมาเล่นเกม Win Win Fish Pond Crab นะคะ จากค่าย PG เนาะ เอามา หนึ่งพัน เล่น สามสิบ นะคะปะ auto ไปเลยจ้ะแม่จ๋า ไหล เออ อะไรอะคิงน้ำเต้า ใช้ได้ อะไรได้อีกไก่คิงปะโถเอ้ย ไหลต่อคิง อืม มาเลยละกัน เอาหน่อยเว้ย ไหลมาเออเอ้ย อุ้ย เลยไปหน่อย เลยไปเลยนะคะ <laughs> เฮ้ย ยังได้หลายอยู่ ลงมา ลงมา อืม เสียดายไม่มีคิวแถวสอง โอ้โห โห เนี่ย แถวสองไม่มีอีกแล้ว ขึ้นมาทั้งแถบแบบ ทิ้งดิ่งมาแบบดี แต่ว่าแบบ เฮ้ ปังปังปัง เต้าคิว นี่ไงล่ะ ปู เอ้ย ไม่ใช่กุ้ง <laughs> มองยังไงเป็นปู กุ้งไก่ <laughs> นี่กุ้งมาไหลเป็นตัว L เลยนะคะเมื่อกี้ จะจะไม่ได้นะคะ <laughs> ไหล เอ มา โถเอ้ย หน้าสวยบางทีก็ไม่ได้นะ เคต้องเข้าแล้วล่ะอย่างเงี้ย <laughs> ฮะ คุณพระคุณเจ้า มันไม่เข้าให้เรานะคะเมื่อกี้ เอามาพันหนึ่งนะ นี่ยังแบบ มันไม่ค่อยไหลให้อ่ะ ดูดิ แบบเหมือนแบบมาได้รอบเดียวแล้วก็ไปไม่ได้ไหลต่ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ทำไมไม่ไหลให้ฉันเลยล่ะ มาเลยละกัน ฟรีสปิน เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย เอาหน่อย ไอ้เลยไป ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้เออ เสียงเป็นอะไรก่อน เสียงเป็นอะไรก่อน ไหลมาคิว ชีวิต ไป สวยต่อไหลด้วยเข้ามาอย่างนี้ได้แล้วช่วยไหลให้ด้วยเออ ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินนะคะ คิวต้องเข้าแล้วแหละ คิวไม่เข้าเอากุ้งไปกินแทนนะคะ เอามาพันหนึ่งนะ ไก่เอ ไม่เข้าสักตัว <laughs> เรียกไม่เคยจะมาเลยนะ สวยๆไหลลงมา อะไรได้บ้างอะ ปลา สุดยอด เหมียวคงต้องอยู่เงียบๆเพราะเรียกไม่มาเลยนะคะ ต่อไหม เอ้ยไปต่อนะคะยังไงล่ะได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ขึ้นมาเป็นพันเก้าโหถ้าไม่ได้ free spin นี่ก็น่าจะขึ้นยากขึ้นเย็นอยู่เพราะว่ามันไม่ไหลให้เหมียวเลยนะคะ ต่อได้ไหม ไม่ได้นะคะ เหมียวจะลองอยู่เงียบๆไม่เรียกดูสิ พอไม่เรียกวุดไปเลย วุดสอง เงียบไว้เงียบไว้ เออเงียบต่อไปเพื่อ อืมเงียบต่อเงียบต่อ <laughs> พอเงียบแล้วมันก็ไหลได้อยู่นะ How to เงียบไปเลย เพราะเราพูดมากนะคะ สามพันจะถึงไหมเนาะอีกนิดหน่อย เฮ้ยมีโอกาส ไม่มีโอกาสดิ ได้ได้แหละ มันต้องได้ รอบหนึ่ง ไอ้ ไอ้ไอ้ คิดว่าได้ต้องได้แน่ๆเมื่อกี้แบบใน free spin สรุปไม่ได้นะคะแบบขาดอีกแบบกระติดนึงนะก็โอเคไม่เป็นไร อ่ะเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันน้องก่อนที่มันจะลงไปมากกว่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ